สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปไหนครับ
วันนี้ไปยูเนี่ยนมอลล์
ยูเนี่ยนมอลล์
ใช่ ค่ะ มาบ่อยไหม
ไม่บ่อย มาบ่อย
มีอะไรบ้าง
มีเอ่อเสื้อผ้า
เสื้อผ้า
ใช่ แล้วก็ของกิน
อ๋อซูชิฮิโร่
ซูชิฮิโร่
ชื่อเหมือนกัน
ชื่อเหมือนกัน
ซูชิฮิโร่ กินกินซูชิไม่เป็น
กินซูชิไม่เป็น
ใช่
แปลกละ
อ๋อมีคัตสึยะด้วย
คัตสึยะ
มีคัตสึยะรักยาโย
ชอบกินคัตสึยะ
กินมาก
Global Entertainment Hall Union Hall มีอะไรอ่ะข้างล่าง เกมอ่ะ สวยมาก หมูเด้ง <laughs> หมูเด้ง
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 อ๋อหมูเด้ง
<laughs>
น่ารักมาก
มินิโซะ
อันนี้ไม่ใช่ญี่ปุ่น ไม่ใช่ญี่ปุ่น
ไม่มืดล่ะ อ่า ร้องคาราโอเกะเปล่า เยอะเลย
ไม่มีอะไร
อืม คามุคามุ
ชั้นไหนดี
ดีทุกชั้น <laughs> ลองแว่นอีกแล้ว ลองทุกร้าน
เห็นไหม
ดี <laughs> แล้วอันนี้สวย สีขาวใช่ โอ้โห <laughs> ดี
ไปไหนดีอ่ะ
อืม ฮิโร่ รู้จักเขาอะ
อ๋อ มา
สวัสดีค่ะ We we used to show together เฮ้ยจำได้จำได้
จำได้จำได้
<laughs>
โอ้จำได้ไหม
จำได้สิ
วาววาว
เจอมาก
วาว
ดีใจมากดีใจมากโอ้ไม่ได้เจอกันนานมาก
ใช่
ประมาณแบบสองปี
สองปี
สองปี
สวัสดีค่ะอุ้ยภาษาไทยเก่งขึ้นมากเลยอ่ะ
ใช่
เก่งขึ้นมากจากสองปีที่แล้ว
ใช่
ค่ะ วันนี้มาทำอะไรคะ
มาเดินเล่น
มาเดินเล่นอุ้ยคนไทยเก่งมาก
มาเดินเล่น <laughs>
เก่งมากเลยค่ะ
มามาที่ไหนครับ
อ่ามางานอีเวนต์บอร์ดเกม
อ่า
อ่าใช่ เพราะว่าจริงๆ วาวมีเป็น part ของช่องบอร์ดเกมชื่อ บี จี เอ
อ่า
ใน YouTube
ครับ
แล้ววันนี้เขาจัดอีเวนต์ใหญ่มาก ก็คือทั้งตรงนี้แล้วตรงนี้
พาไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลย
พาฮิโร่พาไปหน่อยได้ไหม
Let's go let's go
Let's go Let's go ไป
คือไม่ได้ตั้งใจมาที่นี่ ไม่ได้ตั้งใจมางานนี้แค่เดินเล่นแล้วบังเอิญมาเจอกันงงมากงงมากนี่คือไม่ใช่สคริปต์นะทุกคนนี่คือบังเอิญมาเจอกัน อันนี้เป็น อันนี้เป็นเกมสัญชาติอินโดนีเซีย
อ่า
อ่า อันนี้เป็นเกมสัญชาติอินโดนีเซีย
เกมสัญชาติอินโดนีเซียครับ <laughs>
Oh, you make a content? I bought this for three bucks already. So much fun. I want to take a selfie and video with you. Yeah, yeah, yeah. Sure, sure. Sure, sure, sure. Now, now you you can take it now. Yeah. เราจะได้เป็นบรรยากาศว่าแบบเขาขอถ่ายรูป
อ๋อ
Okay, okay. Okay นะ Selfie. One, once more, one. Oh, can I take a video also? Okay, just say like hi. Okay, and I. Hi. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ So much fun. Wow, thank you ขอบคุณนะ Thank you very much. I hope you enjoy. So much fun. I love it. Sama-sama. Terima kasih. ไปดูบูธของเรากันไหมช่องของเรา
ฮะ
My channel uh our channel เอ่อใส่ได้แล้ว เกมแบบมือถือ
ใช่
อันเนี้ยคือเหมือนเกมในมือถือ
เข้าใจเหรอพี่โลกเข้าใจเหรอ
ใช่
ตามทันเหรอ
ตามทันไหมตามทันไหม
<laughs>
คือแทนที่เราจะแบบกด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 เราก็จะได้มันมาจริง ๆ แล้วก็ manage resource จริงๆ
แกล้งรู้เรื่องแน่ๆ
เล่นเกมไหม
<laughs>
ค่ะ
เล่นเกมไหม
ไม่ไม่เล่นเกมออนไลน์ แต่เล่นบอร์ดเกม
อ๋ออันนี้ใช่ไหม
แบบ manual game
อันนี้เกมอ๋อ
อ๋อ
แต่อันนี้อันนี้เกมแบบตลกมากเนี้ยชื่อว่าคองแซง It's a card game
คองคองคองแคง
card game เป็นเกมแบบไพ่เล่นง่ายๆสนุกๆเล่นได้ทุกเพศทุกวัย
อ่า
แม่วาวยังชอบเลยเกมเนี้ยตลกมาก
<laughs>
ซึ่งเขาจะมีสอนอยู่ข้างหลังใครอยากลองเล่นเกมไหนก็คือไปเล่นได้
อ๋อ
อยากลองเล่นหรือเปล่า
อยากลองเล่นไหม
มีเกมผีถ้วยแก้วด้วย เขาจะรู้จักผีถ้วยแก้วไหมไม่น่าจะรู้จัก
<laughs> ไม่น่าเจอ
โกจา
โกจา
ผมดูยูกิโอยูกิโอ
วิดีโอ
ยูกิโอ
นี่นี่นี่ลองลองเล่นลองเล่น ผีถ้วยแก้ว
ผีถ้วยแก้ว
ภาษา
The Hunt Hunt Gas
ภาษาไทยแต่ก็แบบ
อ๋อ
มีภาษาอังกฤษ
อ๋อสุดยอด
เหมือนอย่างเงี้ย แบบโบจาแล้วก็แบบอ่าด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 าอย่างเงี
Ghost Game อ่ะ
รู้แล้วรู้แล้วภาษาญี่ปุ่นこっくりさん
้ย อ่ะก็คือ
こっくりさんเหมือนเหมือนเหมือนกันมะ
ใช่เหมือนกันเหมือนกัน แสดงว่าคนญี่ปุ่นก็มีผีถ้วย
ใช่มี
มี
แก้วเหมือนกัน
อ๋อ
เราเป็นตัวภาษาอังกฤษหรือเป็นภาษา
ภาษาญี่ปุ่น
อ่ะภาษาญี่ปุ่นอ่า
อ๋อสุดยอด
ใช่แล้วอันนี้ก็จะมาเป็นภาษาไทย
อ๋อ
แต่เราก็จะมีโรมีเพื่อนมีผี
เวลา อ๋อ
คนที่เป็นผีก็ต้องแบบจับแก้วตรงเนี้ยแล้วเพื่อนก็จะแบบเพื่อนก็จะมาจับตรงนี้ใช่ปะแล้วเพื่อนก็
อืม
อันนี้เล่นได้กี่คนอ่ะห้าถึงเก้าคน
อ๋อเยอะมาก
อืม
เยอะมาก มันเรียกว่าปาร์ตี้เกม ใช่ มันเหมาะกับแบบปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
ว้าวอยากเล่น
อยากลองเหรอ
อยากทำเหรอ
ลองไหมลองไหม
เราได้
ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราคือเพื่อนแก๊งเดียวกัน มีเพื่อนเราหนึ่งคน เขาตายไปแล้ว เรามางานศพเขา เขาคือผี
อ๋อ
เขาคือผี แต่
คนเนี้ยเขาไม่ได้ตายแบบปกติ เขาโดนฆ่าตาย เข้าใจใช่ปะ เก่งมาก คนที่ฆ่าเขาเนี่ยคือฆาตกร ไม่ใช่คนอื่นคนไกล แต่มันคือกลุ่มเพื่อนของเรานี่แหละที่มันเป็นคนฆ่า เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเล่นผีถ้วยแก้วเพื่อที่จะหาฆาตกรที่มันฆ่าเพื่อน
เข้าใจไหมคะ
เข้าใจนิด
เออเข้าใจนิดหน่อย
หาฆาตกร
เราจะต้องหาฆาตกร เพราะฉะนั้นผีจะช่วยใบ้เราว่า เอ๊ะฆาตกรคือคนไหนนะอะไรอย่างนี้ในหมู่พวกเรา
อ่า
เราก็เลยจะแจกทำตามแจกโลนะคะมีฆาตกรมีทั้งเพื่อนมีทั้งเพื่อนเรา คนสองเราจะเอาเพื่อน ห้ามพูดชื่อเรานะ ใช่ อ่า ต้องเรียนตัวอักษรเนาะ ไม่ใช่ ตัวปัญหาไม่ใช่ฆาตกรเหรอครับ ตัวปัญหา ทำอยู่นี่ยังไงอ่ะ เป็นเพื่อน อ๋อ นี่ก็จบแล้วหนึ่งเกม อ๋อ ครับ โอเค สนุกมาก หาซื้อไปเล่นกันได้นะครับ
อันนี้เป็น demo ยังไม่ใช่ตัวจริง
อ่า
เพราะฉะนั้น เราก็เลยเปิด pre-order อยู่
<laughs> ตึงเข้าโทรศัพท์
เผื่อใครสนใจสแกนปุ๊บ pre-order ได้เลย ขายดีมากนะเกมเนี้ย ยอด pre-order แบบฉ่ำมาก เพราะว่ามันสนุกจริงๆ หรือถ้าใครอยากไปดูเต็มๆ เข้าไปดูในช่อง พี จี เอ็น ได้ มีตัวอย่างการเล่นไว้ให้แล้ว
อ่า
ตลกมากสนุกมาก ありがとうございますไปกินข้าว
ไปกินข้าวไป คัด
ไปกินร้านอาหารญี่ปุ่นหรือเปล่า
อะไรก็ได้
แล้วก็เป็นแบบ
ได้หมดได้หมด
ได้หมดได้หมด
ได้หมด
ได้หมดได้หมด
ชอบกินอะไรบ้าง
ชอบกินอะไรบ้าง กินได้ทุกอย่างเลย ไอ้คำถามโลกแตก อยากกินอะไร กินอะไรก็ได้ ชอบอะไร ได้หมด
เออ เออ
แล้วมันจะอยู่อย่างเงี้ยประมาณ ยี่สิบ นาทีจะวนอยู่คำถามอย่างเงี้ยเราก็จะเลือกไม่ได้ว่าเราจะได้กินอะไร คอมคอมเมนต์มาค่ะว่าวันนี้เราจะได้กินอะไรทายมาทายมา เราสรุปเราจะกินอะไร
ไป
รู้จักเกมนี้หรอ
ดังมากที่ญี่ปุ่น
ดังมากที่ญี่ปุ่น
ดังมากที่ญี่ปุ่น เป็นเกมมือถือเหรอคะ
ไม่ใช่
อ่า Card Game
การ์ด
เกมคาร์มึงยูกิโอยูกิโอ
อ่ายูกิโออ่า
โอเค
มันมี Card Game ที่ญี่ปุ่นดังมากเกมนี้เป็น Card Game
เล่นบ่อยมาก
อ้าวเล่นมาเอาแสดงว่ามันมีมานานแล้ว Card Game แสดงว่าคนญี่ปุ่นเขาก็เล่นบอร์ดเกมเหมือนกันเล่น
อืม
Card Game เหมือนกัน โอ้ย มีราเมงแนะนำไหมราเมง
นี่ไงร้านญี่ปุ่นอยู่นี่ไง
ไหนคะ
ตรงไปครับตรงสุดนะร้านญี่ปุ่น
อ่า
ซานตาเฟ่เหรอ
<laughs> วันนี้จะได้กินไหมอ่ะ <laughs> ไม่เราต้องตามใจเกสนะ
อาหารญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเหรอ เรื่องอะไร ผมว่าตามใจตากล้องดีกว่า ผมกินซานตาเฟ่
วันนี้ก็ต้องขอบคุณ Sukiya นะคะ ที่เป็นสปอนเซอร์ให้เราไอ้ไม่ใช่
<laughs> จริงเหรอ
ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่เหรอ
นี่ลูกค้าต้องเข้าแล้วปะ
<laughs>
ไปกิน Sukiya กันเถอะ
เอ้ยกิน Sukiya เหรอ
อ๋ออันนี้ใช่ไหม
ไหน ใช่ นี่ไงผีถ้วยแก้ว
สั่งแก้วสั่งแก้ว
อืม
เปิด pre-order อยู่ สั่งได้ ใครสนใจสั่งได้ เป็นธีมแบบผีไทย
ชอบปีไทย
เออจริงเหรอ เคยดูหนังผีไทย กลัวไหม
บางบางบางครั้ง
บางอันน่ากลัว
อืมนากว่าแต่บางครั้งตลกตลก
อ่าใช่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  อันนี้เหรอ คนเยอะเหมือนกันนะ เมมมือถือเท่าไหร่ก่อนถ่ายเก่งขนาดเนี้ยคะเมมมือถือแบบ สามหมื่นแปดพันกิก
ไม่ได้ตัดด้วยนะ เพราะว่าใช้ยาวเลย จริง
คนคนดูจะนั่งดู
ก็ที่พูดไปนี่ก็ได้ใช้เหมือนกัน
สามชั่วโมง
ใช่ดูไปเรื่อยๆ
หนึ่งคลิป
ดูก่อนนอนไง
ก่อนนอนอ๋อเพลินเพลินเพลิน
ใช่เพลิน
สี่คน สี่คน
ๆเออ สรุปแล้วเราอยู่ที่
Sukiya
Sukiya
เนี่ยมาจาก
ซึ่งจะเป็นสปอนเซอร์ของเราในอนาคต
<laughs>
มาจากญี่ปุ่นมาจากญี่ปุ่น
มาจากญี่ปุ่น
มาจากญี่ปุ่น
ใช่
วันนี้เราจะให้ ฮิโร ฮิโรสั่งนะคะ
อ่า
แนะนำ อาหารที่ชอบ อาหารที่ตัวเองชอบที่สุดในนี้ในเมนูนี้ อ่า
เออ
อ๋อ ราเมงไม่มีที่ญี่ปุ่นครับ
ราเมงไม่มีเหรอ
เวลาสกียมีสกียดังมากที่ญี่ปุ่น
อ้าว นี่คือแฟรนไชส์จากญี่ปุ่น
ใช
ใช่แต่
่
ร้านนี้ ปกติที่ญี่ปุ่นไม่มีราเมง
ไม่มีเมนูนี้
อ๋อไม่มีราเมง
ในร้านนี้
ใช่
อ่า
แต่ที่นี่มีราเมง
ใช่
แต่ที่นี่มีราเมง
เพราะคนไทยชอบกินราเมงไง
ดีมากดีมาก
ใช่เนาะคนไทยชอบกินราเมง
ใช่ไหม อืม
อืม
ชอบอะไรกินครับ
ชอบอะไรเหรอ ช่วงนี้มันจะมีเป็นช่วงๆ บางช่วงชอบบางช่วงไม่ชอบ ช่วงนี้อินกับอูด้ง
อุด้งอุด้งคิดว่าไม่มีนะ
ใช่ โอ้หนู
จริงๆมีแค่มิโซะก็ก็ก็ดีใจแล้วตอนเนี้ย
ก็ดีใจละเราอาจจะให้ฮีโร่ซังเลือกคนดีกว่า เอาที่ตัวเองชอบ เมนูโปรด คุณมีเมนูโปรดไหมคะ อาหารญี่ปุ่นที่แบบเป็น favorite ของคุณ
อ๋อชอบปกติชอบกินนี่
ราเมงเหรอไม่ใช่ข้าวหน้าเนื้อใช่
ข้าวหน้าเนื้อ
ใช่แต่
ข้าวหน้าเนื้อ
พอจะกินอะไรก็อยากกินข้าวหน้าเนื้อ
อยาก
ถามว่าเพราะอะไรก็เพราะเนื้อนุ่มนุ่มนุ่มเตอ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 
อันนี้คือเพลงจากอะไรนะคะ
จากการ์ตูนครับการ์ตูนวัยปั้มรู้จักเปล่า
ไม่รู้
ทีนี้คูแมน
เอ้า รู้จักเฉย
<laughs>
เอารู้จักวัยเลยนะ รู้วัยเลยนะว่าเราอายุเท่าไหร่แล้ว
แต่อยากลองอยากลองนี่
โชยุราเมง
เออ
อ่า โชยุ
อยากลองไม่เคยกิน
ไม่เคยกิน
ใช่
ได้ได้ โชยุ โชยุ โอเค เราจะถ่ายไปเรื่อยๆตลอดเวลาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ <laughs> มันจะเหนื่อยไปไหมครับ
มันจะแบบมันจะเรียวมากสุดๆเลยนะคะ
<laughs> อนาคตก็จะเป็นไลฟ์อะครับก็คือแบบว่าไปเจอใครก็
จริงๆควรไลฟ์เราจะได้ไม่ต้องแบบมาอัพโหลดอัพใดเนาะ
ใช่ จริงไลฟ์แล้วก็เดินไปเรื่อยๆแล้วเจอใครก็ชวนลากมาเลย
ข้าวหน้าเนื้อก็น่าสนใจข้าวหน้าเนื้อย่าง ข้าวหน้าเนื้อย่าง กับข้าวหน้าเนื้อแตกต่างกันยังไงคะ
อืม
นี่ยากินิคุยากินิคุ
ยากินิกุ
แล้วก็ยากินิคุคือ
เนื้อย่าง
ย่างใช่ย่าง
อ่าเนื้อย่าง
牛丼
กิวด้ง ต้ม หมูผัก
คิดว่าตัวนี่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 
ต้ม
ใช่ใช่
ต้ม อ๋อ ความรู้ใหม่อีกแล้ว
<laughs>
อันนี้อ่านว่าอะไร
อืม
牛丼
กิวด้ง
牛丼
กิวด้งข้าวหน้าเนื้อ มันจะเป็นเนื้อที่แบบต้ม ใช้วิธีการปรุงด้วยการต้ม
อ๋อ
ต้มด้วยแบบน้ำซอส โชยุมิรินใดๆ ยากินิกุก็คือข้าวหน้าเนื้อย่าง
คือราคาดีมากนะคือแค่เห็นรูปก็จุกแล้วในราคาเนี่ย
ที่ใช้วิธีการย่าง ดูดี
<laughs> แล
ค่ะ อันนี้เป็นยากินิกุ
้ว
ยากินิคุ
rice bowl อันนี้เป็นอะไรคะ
ราเมง
โชยุ
โชยุชาชูราเมง
กินราเมงทุกวันครับฮิโร่
อ่าชอบกิน
เขาจะคิดถึงบ้านเขามา คิดถึงบ้านเพื่อกินราเมงคิดถึงบ้านเพื่อกินราเมง
<laughs>
เหมือนเราไปเที่ยวมาต่างประเทศมากลับบ้านมากินกะเพรา
เออ ใช่
อาจจะเป็นแบบนั้น
โหน่ากินมาก
แล้วก็ อิตาลากิมาส
いただきます。
อิตาลากิมา ไหนว่าลองลอง อร่อยแบบ โฆษณาหน่อยครับ
เติมไหมเติมไหมเอาไหมหรือไม่เอา
ฮิโรฮิโรซังเคยถ่ายโฆษณาที่มีการกินไหม
มาม่า มาม่า
อ้าวหลุดเลย การกินในโฆษณาแบบอร่อยกับกินในชีวิตจริงต่างกันไหม
อืม
กินในโฆษณากับกินจริงๆแบบปกติต่างกันไหม
อืมกันกับไหม
ต่างกันไหมแบบหน้าตาเวลาตอนกิน
อ่
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
า
อร่อยแบบโฆษณา
expression อะไรอย่างเงี้ยเวลากินแตกต่างกันไหม
อ่า
ลองให้เราสั่งให้ดู เวลาทำแบบโฆษณา
อ่ะลองกินแบบโฆษณา
อ่ะกินแบบโฆษณากินแบบโฆษณากินแบบโฆษณา
โฆษณา
สงสาร เธอสงสารเขา
<laughs>
ไม่ต้องเลียวนิดๆไม่กินื
อ มอื
อุ๊ย
มไม่เออ
อร่อยเลยอะ
โฆษณาแพงมาก
อาจอาจจะหลุดเฟรมนะครับเพราะว่า หัวโยกเยอะไปลองแบบวาวนี่
อันนี้คือโฆษเมื่อกี้โฆษณาแบบแพงม
วาว
อ่ะโฆษณาตลกโฆษณาตลกอันนี้โฆษณาตลก
าก อันนี้คือเป็นหนังจังหวะ
ไม่
เป็นหนังจังหวะ เป็นหนังจังหวะนะคะเราจะต้องเริ่มจากอู้หูก่อน
อืม โอ้โห มันต้องมีโอ้โห อือหือ แล้วก็หันไปหาเพื่อนแล้วก็ชวนเพื่อนกินเออ
แสดงเก่ง
โฆษณาเล่นใหญ่
แสดงเต็มที่อะ
แสดงเก่งมาก
ใหญ่มากอร่อยมาก
ใหญ่มากจริงๆเขาก็ยังชมเราอยู่ว่าสุดยอด เขาชมเราอยู่ว่าสุดยอด จ้างได้นะคะ Wonder Wow นะคะ ไอ จี Wonder Wow ขึ้นให้ตรงนี้นะคะจ้างได้นะคะ ตลกก็ได้จะสวยก็ได้นะคะ
ขอแบบสวยๆหน่อยครับ
เขาแบบสวย
ใช่ข้าวจานละห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
โอ้โหไม่กินแล้วแพงไป
ๆขอแบบสวยๆนะคะ
ขอแบบสวย
ยากละ แบบสวยๆคือยากมากนะคะ
ๆใช่
ขอแบบสวย
อ่า นี่ อันนี้คือ location ลาชาเปล อืม อืม
ๆสวยได้เท่านี้แหละ
Good acting ครับอันนี้คือแบบว่าตัวท็อปแล้วจริงๆอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยอร่อย อร่อยไหมคะ
อืม
อร่อยมาก
อร่อยนะคะ เหมือนที่ญี่ปุ่นไหมคะ
อ่าอันนี้เมนูนี้ไม่มี
เมนูนี้ไม่มีอ่าเมนูนี้ไม่มีอันนี้เป็นแฟรนไชส์ร้านจากญี่ปุ่นมาเปิด
อืม อ่า
แต่ในเมนูที่เนี่ยมีราเมงที่ญี่ปุ่นไม่มีราเมง
ใช่ไม่มีมีแต่
นี่แหละข้าวหน้าเนื้อ
ใช่
อ่า
ดังมากดังมาก
ดังมาก
ทำไมคนญี่ปุ่นต้องกินข้าวเปล่ากับราเมง
อ่าเคยเห็นแบบ ร้านที่มันเป็นแบบร้าน family อ่ะ แล้วเขาก็จะกินเกี๊ยวซ่ากับชาฮั่ม
เออ
แล้วก็มีราเมง อีก คือแบบมันแบบคาร์โบไฮเดรตคาร์โบไฮเดรตแล้วก็แบบคาร์โบไฮเดรต
อ่าเป็นเซต
เป็นเซต
ใช่แล้วเขากินหมดเลยอ่ะ
อ๋อ
เขากินแบบทั้งราเมงกับข้าวอ่ะด้วยกันเยอะมากเป็นปกติไหมคะแบบ
บางคนปกติบางคน
เอาบางคนปกติอ่าแสดงว่าแล้วแต่คนบางคนเขาก็กินแป้งเยอะ
อ่า
ถ้าถ้า ใหญ่
ถ้า
คิดว่า
ถ้าเขาตัวใหญ่อาจจะไม่อิ่มต้องแบบกินเยอะ
<laughs>
อ่า
ๆเหมือนคนไทยบางคนกินเส้นมันไม่อิ่มมันต้องแบบว่าเติมข้าว อัดข้าวไปปิดจ็อบ
เออ เออ
จะได้อิ่ม
ของของเส้นอิ่ม
เส้น
อืมพอแล้วพอแล้ว
ก็เลยตัวเท่านี้
พอแล้ว
<laughs> ผอมมากมากจริงๆสมกับที่เป็นนายแบบ
กินเส้นปุ๊บออกแต่ความสูง
ใช่
กินเส้นแล้วมันออก
ขยายข้างบนครับ
พอละสูงอย่างเดียวเลย
ใช่
สูงอย่างเดียวเลย
ถ้ากินข้าวมันจะนี่หรอ
กินเส้นจะเลยสูง
เราเปลี่ยนไปเป็นรายการตลกแล้วกัน
อี พีหน้าจ่อยนะวาวไว้อยู่ เขาเปลี่ยนมูดมาก
โป๊บาเกินคุณนา กินข้าวเนาะ หมายถึงให้ตากล้องกินข้าวเนาะ คัดเนาะ อิ่มแล้วไปจ่ายตังค์กันนะฮิโร่
แล้ว
ขอบคุณค่ะเย้ฮิโร่เลี้ยงไปแล้วนะ วิไปดูอันนั้นดีกว่าพี่ ฮิโร่รีบจ่ายตังค์รีบตามมานะ
ไป ไป อืม ไม่จะไปจ่ายเหรอ